สวนนวมินทร์อะไรนะครับ
สวนนวมินทร์ภิรมย์ค่ะ
สวนนวมินทร์ภิรมย์ วันนี้เราอยู่กับทีมเสือเผ่นนะครับ เย้ รอบแรกนะครับ วิ่งมาสักประมาณ2 นาทีแล้ว ลืมกดสตาร์ท <laughs> ลืมกดสตาร์ท เสียงเบามาก
ตื่นกันหรือยัง
เมื่อกี้ก่อนจะถามก็เบากว่านี้อีกนะ แบบง่วงมาก แต่พี่รักพา warm นะครับเมื่อกี้
ใช่ครับ
พา warm เนี่ย
เด็ก
warm ยังกับจะปาลงขอดเลยนะครับเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้
ตื่นทั้งกล้ามเนื้อทั้งตัวเลย
ต้องปลุกหน่อยปลุกหน่อย
จัดเต็มเลยนะพี่รัก
ได้ไม่ได้ครับต้องให้ทุกคนได้จำไหม
จำได้ท่าเดียวเลยท่าเนี้ย
ไม่ได้
<laughs> จำท่านก ผมก็เพิ่งเคย warm ท่านี้ครั้งแรกนะครับ วันนี้เรามาที่สวนนวมินทร์ภิรมย์นะครับ ก็รอบนึงเนี่ย สืบมาว่าประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ เป็นระยะที่กำลังดีมากๆเลย เวลาที่เราฝึกซ้อมนะอย่างวิ่งยาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้ ที่เนี่ยดีมากๆ เพราะว่า1รอบกินน้ำพอดีนะใช่ไหมครู ตั้งขวดน้ำเอาไว้
สวนใหม่ครั้งแรก
นี่เห็นไหม มีคนตั้งขวดน้ำไว้ แล้วก็วิ่งยาวไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเลยนะครับ20 รอบนะครับ21 รอบนะครับ จบมาราธอนพอดี
เขาบอกว่าเขามีจัดเอา
จัดอัลต้าได้แน่นอนนะครับส่วนแบบนี้ยอดจริงๆ10
วิ่ง10 ชั่วโมงครับ
ชั่วโมง10 ชั่วโมงใช่ไหมครับ โอ้โห วันนี้มากิจกรรมของโรงพยาบาลนวเวชแล้วก็เสือเผ่นนะครับ มาพานักวิ่ง ประมาณ200 กว่า ท่าน แต่รวมคนอื่นนะ พวกเรานี่ประมาณ30นะครับมาวันนี้เยอะมากแล้วก็สนุก แน่นอน มีกิจกรรมแน่นอนครับ เห็นว่า วิ่งไปเรื่อยๆ ผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆประมาณเท่าไหร่นะวันนี้
21 รอบ
21 รอบ21 รอบใช่ไหมพี่รัก
ฮะ
21 รอบ
เกรงใจเดี๋ยวผมรอยิงถือกล้องให้
เอากี่รอบเอากี่รอบ
วันนี้ว่าจะวอร์มสักประมาณสักเอา4 รอบดีกว่ากำลังสวย
4 รอบ
ไหวไหม
4 รอบคือ
รอบเท่าไหร่รอบ2 โล
8 โล
8 โล
อันนี้ warm เหรอ
งั้นเอาวอร์มรอบหนึ่ง
วอร์มหนึ่งรอบ
รอบต่อไปรอบจริง
อ๋อรอบต่อไปรอบจริง
ได้ทำซึมซับนิดนึง
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อเอกครับ
พี่เอก
ครับ
เป็นเจ้าถิ่น
<laughs> ก็มาวิ่งที่สวนนี้ครับจริงๆแล้ว
มาบ่อยใช่ไหมครับ
บ่อยครับก็ร่มรื่นนะครับ
อ่า
ก็เช้าก็อย่างนี้แล้วก็เย็นก็จะมีอีกกวนหนึ่งอะไรเงี้ยกลางวันก็จะมีการวิ่งนิดหน่อยก็มีเปิดตี
ครับ
5ครับ
เปิดตี 5
ถึง 3 ทุ่ม
ถึง3 ทุ่มเลย
ใช่ครับถึง3 ทุ่มเลย
มีถ้าสายสปรินต์มาซ้อม แบบ ลงคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ เขาทำกันปะหรือว่าส่วนใหญ่มาวิ่ง
ผมก็เห็นก็มีบ้างนะครับ
แล้ว
อย่างน้องข้างหลังสูงๆชื่อนุกนั่นเขาก็ลงที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าผมพอดีผมไปเรียนกับโค้ชออฟ
อ๋อ อ๋อ
ก็จะไปเรียน ก็จะไปที่กกท
ที่กกทดีกว่า
ใช่ครับใช่สะดวก
แต่ถ้าออกยาวก็อาจจะมาที่นี่
ใช่ครับใช่ เพราะว่ามันก็2 กิโลนะ
ปกติ ครับ ครับ
แล้วก็ใกล้บ้านด้วยครับ
ไกลบ้าน กิจกรรม Running Clinic ครั้งที่ 1 โรงพยาบาลนวเวชกับทีมเสือเผ่นนะครับเป็นกิจกรรมส่งเสริมและแนะนำการออกกำลังกายด้วยการวิ่งสำหรับผู้เริ่มต้นและผู้ที่สนใจทุกเพศทุกวัยเลยมีการให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการวิ่งที่ถูกต้องที่สำคัญก็คือเรื่องของการลดการบาดเจ็บและการยืดเหยียดต่างๆนะครับมีทุกๆเดือนเลยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 1 จัดเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2566 ที่ผ่านมาในช่วงเช้าที่สวนนวมินทร์ภิรมย์ก็จะมีของแจกด้วยนะแล้วก็มีน้ำดื่มให้สำหรับนักวิ่งทุกๆท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับถ้าใครสนใจก็ไปติดตามได้ที่เพจนวเวช X เสือเพ่นนะครับแล้วก็ที่หน้าเพจของทีมเสือเพ่นนะครับได้เลยใน Facebook นะ
เราควบคุมร่างกายให้ได้สองจังหวะ เตะนี่ยกเตะ ยก พอแล้วจังหวะเนี่ยเราก็ใส่ acting นิด
ตอนนี้ก็ดิว 4ท่านะครับมีท่า พื้นฐานเลยเข่าสูงเข่าต่ำเข่าต่ำก่อนแล้วก็เข่าสูงเตะหน้าเตะหลังนะครับแล้วก็จะมีท่า skip 2แบบ3แบบนะครับก็เป็น เทคนิคพื้นฐานในการฝึกซ้อมกล้ามเนื้อการวิ่งต่างนะครับเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อที่เฉพาะเจาะจงที่เราจะต้องฝึกเพื่อการวิ่งทำให้วิ่งได้ดีขึ้น นะครับสำหรับทุกๆคน ครับวันนี้ก็มา
หายใจลึกก่อน
หลายจากหลายสาขาหลายหลายทีมเลยนะครับวันนี้
นี่ 3 2 ดีนะเหมือนเดิม3 2 1
ก็ สนุกสนุกนะครับทุกคน
ดีครับดีเดี๋ยวที่ก่อนมากดี
โอ้ยังไม่มา
ค่อยๆเคลื่อนที่ไป
เตะหน้ามานะครับ
ช้าช้าช้าเคลื่อนที่เสร็จเตะสูงขึ้น สูงขึ้นอีกสูงอีก ดีดี3 2 1
ยืดคอให้ยาวก่อนแล้วกดคางลงมาใกล้ๆ หน้าอกนะครับ สักประมาณ10 วิ อันนี้กลับมา หน้าตรงนะครับประสานมือไว้ใต้คางครับยืดคอให้ยาวแล้วเงยหน้าแบบให้คอยาวขึ้นนะครับ อย่าให้คอสั้นแล้วยกสะโพกขึ้นและย้ายมือมาทางด้านขาขวาขาขวางอเข่าขวาย่อเข่าขวาแต่ค่อยๆขาซ้ายให้ตึงเท่าที่ไหว เท่าที่ได้นะคือบางทีเรานานๆยืดทีมันจะออกแนวเป็นทุกขลกิริยาเล็กน้อยเหมือนแบบอารมณ์ดัดตัว
เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันต่ออีก3 รอบ
นั่งลงนะคะทุกท่านนั่งลงผ่อนคลายสบายสบาย
ครับ
ก็เป็นยังไงบ้างก็สนุกดีค่ะ ถูกชวนมาค่ะ
ลูกสาวชวนมา
ใช่มาแบบเจอสิ่งดีๆนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทีมเสือเผ่นกับโรงพยาบาลนวเวชนะคะ สนุกมากนะคะ แนะนำว่าให้มาจอยกันนะคะ
ทุกๆเดือนนะครับผมเชิญครั้งหน้าด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ
ปกติแม่ไม่วิ่งเลยนะคะนี่วันนี้มาได้วิ่ง 2 กิโล
ใช่โอ้ได้เรียนรู้ด้วยใช่
ขอบคุณมากครับคุณแม่สวัสดีครับ
ได้ความรู้ดีครับในการเรื่องยืดเหยียดและการดิวครับ
ครับ ของคุณบีเป็นไงครับ
สนุกค่ะ
สนุกนะครั้งหน้ามาไหมครับคุณบี
น่าจะมานะคะ
<laughs> ปกติซ้อมแถวนี้ไหม
ใช่ค่ะ
สนุกดีครับได้พบปะเพื่อนคุยกัน
ได้มาเจอกัน อันนี้เสื้อ Shockger ได้มาจากไหนครับ
น้องเกมครับ
อ๋อ
ตัวนี้ยังไม่มีขายจริงๆแล้วยังไม่มีขายนะครับ
ยังไม่มีขาย อันนี้หลุดมาเหรอ
ไม่อันนี้เขาบอกไม่
limited
ผมร้อนเงิน
อ๋อ เท่าไหร่ครับพี่ตัวเท่าไหร่ไม่จะขายให้ผมเมื่อไหร่ ไม่ขาย
ร้อนใหม่นะ ร้อนเงินนะ
สุดท้ายครับคุณพี่ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศ
วันนี้ได้ความรู้ได้มาออกกำลังกายกันตอนเช้าครับอยากให้มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครับ
ครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็เรียนเชิญครั้งหน้าด้วยนะครับทั้งสี่ท่านขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้ ขอบคุณมากครับ
ครับ